สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดวิวคลิป Reels ไอ จี กันนะครับผมโดยเว็บ เค เอ็ม Social นะครับสำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะและสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครใช้งานนะครับผมเกิดเพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผม หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail ในการสมัครสมาชิกได้เหมือนกันนะครับ แล้วมาเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับมองมาที่ด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนๆจะเห็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นคำสั่งต่างๆนะครับจะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับหรือจะเป็นบริการอื่นๆนะครับก็รวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นตั้งค่าบัญชีปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินตรงนี้นะฮะ สำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานก็จะไม่มีกันนะฮะเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผม ในทางเว็บไซต์ก็จะมีสองช่องทางในการเลือกเติมนะครับแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันด้วยนะฮะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยนะครับผมช่องทางต่อมาจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับมาใช้งานกับเว็บไซต์กันได้นะครับผมส่วนทางด้านล่างที่เป็นตารางนะครับก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆนะครับอยู่ด้านล่างนี้เลย สำหรับการเติมเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะฮะเพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดจ่ายพอ คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับผมแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผม มาเลือกที่หมวดหมู่นะครับเลื่อนมาบริเวณ Instagram หรือ ไอ จี นะครับหาคำว่าเพิ่มยอดวิวคลิป Reels นะครับผมมาด้านล่างนะครับบริการนะครับก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับผมก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดนะครับที่แตกต่างกันไปเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องจำนวนนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์นะครับของคลิป Reels นะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับมาวางที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะฮะส่วนจำนวนก็คือยอดวิวที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับอยากได้ยอดวิวเท่าไหร่ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยนะฮะมีขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับสูงสุดอยู่ที่ห้าสิบล้านเลยนะครับ เกิดเพื่อนๆเข้ามาที่หน้า ไอ จี นะครับผมในวันนี้ผมจะเพิ่มเป็นโพสที่สี่แล้วกันนะครับมียอดวิวอยู่ที่เจ็ดสิบหกวิวนะครับก็ให้เราเข้ามา copy ลิงก์คลิป Reels นะครับผม นำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับผมใส่จำนวนเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่ หนึ่งพัน เลยแล้วกันนะครับเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าใช้จ่ายโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันได้นะครับแล้วมาเรากรอกกันครบแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆกดส่งไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวขึ้นมานะครับขึ้นว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะหากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์หรือประวัติออเดอร์นะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับในหน้านี้นะครับก็โชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับ โดยด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับ สถานะจะอยู่ในขวามือนะครับขึ้นว่ากำลังดำเนินการรอดำเนินการครับอันซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆที่เรากรอกกันไป และหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่ติดต่อแอดมินนะครับผมก็หากพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะฮะเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับ ก็มาเลือกที่หมวดหมู่ปัญหานะครับผมมาแจ้งปัญหาที่ช่องที่สองนะครับ แล้วก็มาพิมพ์เลขออเดอร์เข้าไปที่ช่องที่สามนะครับ แล้วก็มาพิมพ์ข้อความหาแอดมินได้เลยนะครับว่าปัญหาเป็นยังไงนะครับ หรือถ้าหากเพื่อนๆสามารถแคปภาพได้ทันก็สามารถแนบไฟล์รูปภาพเข้าไปได้นะครับ ที่ attach ไฟล์ตรงนี้นะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม Social นะครับ เพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับแต่มีค่าคอมมิชชั่นให้ด้วยนะครับผม เพื่อนๆก็มากดที่แนะนำเพื่อนทางด้านซ้ายมือนะครับ มา copy link ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับ แล้วเมื่อเรากดออเดอร์เสร็จแล้วนะครับ เรากลับมาดูที่หน้าคลิป Reel กันดีกว่านะครับ โดยคลิป Reel ที่เราเพิ่มไปเป็นโพสต์ที่สี่นะครับ มียอดวิวที่ เจ็ดสิบหก วิวนะครับ เดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ อ่ายังไม่ขึ้นมานะครับเพื่อนๆยังอยู่ที่ เจ็ดสิบ กว่าวิวอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เดี๋ยวทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม แต่ถ้าหากช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาแล้วดีกว่านะฮะ มาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดวิวขึ้นมาแล้วนะครับผม จากเดิมนะครับที่มียอดวิวอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด วิวนะครับ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด วิว ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด วิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มียอดเกินขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อนๆ เป็นร้อยเลยนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับผม ก็เลยวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับ ก็ขอฝากเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ไว้ด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับ ก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ ก็ลองเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันก่อนได้นะครับ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ